ธุรกิจออนไลน์เต็มรูปแบบนะคะ เป็นห้างสรรพสินค้าเกาหลีนั่นเองค่ะ โดยสินค้าทุกอย่างนะคะที่อยู่บนเว็บไซต์ของ Atomy ล้วนเป็นสินค้าออร์แกนิกทั้งหมดเลยค่ะ และบริษัท Atomy นะคะ มียอดขายที่สูงมากเลยในประเทศเกาหลีค่ะ ที่สำคัญตอนนี้บริษัท Atomy Thailand เปิดตัวแล้วอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะคะ โดยบริษัท Atomy เน้นการกระจายสินค้าอย่างสมเหตุสมผลค่ะ และมีการพัฒนาคุณภาพของสินค้าอยู่ตลอดเวลา มีการพัฒนาสูตรใหม่ๆขึ้นมาตลอดนะคะ ที่สำคัญบริษัท Atomy ไม่มีหนี้สินค่ะ เราไม่สร้างหนี้สินนะคะ แต่เราเป็นบริษัทออนไลน์เต็มรูปแบบค่ะ ตลาดของเรามีสภาพคล่อง และที่สำคัญบริษัทของเรามีสินค้ามากมายและจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่ทุกคนต้องใช้ที่บ้านค่ะ เราเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาซื้อของ Atomy ค่ะ ในราคาที่เหมือนกับเราไปซื้อตามห้างเลย แต่คุณภาพออร์แกนิกค่ะ เรามาดูอัตราการเติบโตนะคะของบริษัท Atomy ค่ะ มียอดขายของตลาดนะคะถึง 4.3 พันล้าน US ดอลลาร์เลยค่ะ ซึ่งมีอัตราการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องทุกปีค่ะ เรามาดูอัตราการเติบโตนะคะในประเทศเกาหลีค่ะ ในปี 2019 นะคะ ซึ่งเป็นรายงานจากคณะกรรมการองค์กร Fair Trade ค่ะ Atomy มีอัตราการเจริญเติบโต อันดับหนึ่งเลยนะคะ ในบรรดาบริษัทขายตรงของประเทศเกาหลีค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเติบโตกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เติบโตถึง 7.67% เลยนะคะ โดยบริษัทแรกนะคะก็คือเป็นบริษัทอันดับหนึ่งของเกาหลีก็คือ Amway Korea ค่ะ มียอดขายนะคะในปี 2018 อยู่ที่ 1,279,916 ค่ะ ส่วน Atomy ตอนนี้นะคะตามมาติดๆค่ะ คือ Atomy เป็นอันดับ 2 อยู่นะคะ ตอนนี้ถ้าดูตาม Sale Amount นะคะ คือจำนวนมูลค่าสินค้าทั้งหมดที่ขายออกไปนะคะ อยู่ที่ 970,760 ค่ะ มีอัตราการเติบโตถึง 7.67% เลยนะคะ มาดูบริษัทที่ 3 กันก็คือ Nu Skin Korea ค่ะ Nu Skin Korea นะคะ มียอดขายอยู่ที่ 451,862 นะคะ และมีการเติบโตเพิ่มขึ้น 0.96% ค่ะ เพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะ แต่ Atomy มีถึง 7.67% ค่ะ เป็นบริษัทที่น่าจับตามองจริงๆ และบริษัทที่ 4 ก็คือ Herbalife ค่ะ บริษัท Herbalife นะคะ มียอดขายในปี 2018 อยู่ที่ 222,359 ค่ะ และมีอัตราการเจริญเติบโตอยู่ที่ติดลบ 14.82% นะคะ มาดูบริษัทที่ 5 ค่ะ ก็คือ Secret นะคะ บริษัทนี้นะคะ ก็มียอดขายอยู่ที่ 185,501 ค่ะ มีอัตราการติดลบเช่นกันอยู่ที่ลบ 3.65% ค่ะ เมื่อเราดูอัตรานะคะ growth rate การเจริญเติบโตของธุรกิจนะคะ จะเห็นว่าบริษัท Atomy น่าสนใจจริงๆค่ะ อยู่ที่ 7.67% นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่องทุกปีนะคะ และสูงมากๆเลยทีเดียว นี่คืออัตราการเติบโตนะคะ จากกราฟนะคะ ตั้งแต่ปี 2009 จนถึงปี 2019 ค่ะ มีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่องเลย ที่สำคัญนะคะ ได้รับ การ interview หรือสัมภาษณ์นะคะ จากนิตยสารชื่อดังๆทั้งเลยที่เรารู้จักกันดีนะคะ ที่แจ็คหม่าก็ลงหน้าปกมาแล้วนะคะ รวมถึงมีรายการทีวีอันดับแรกหรืออันดับหนึ่งนะคะ ของเกาหลีก็มาสัมภาษณ์ท่านประธานเช่นเดียวกันค่ะ รวมถึงนะคะ นิตยสารขายตรงในประเทศจีนนะคะ ก็เขียนถึง Atomy ไว้ดีมากนะคะ ว่าเป็นบริษัทที่ดีมากๆเลย ทั้งนี้นะคะ เพราะว่า Atomy นะคะ มี partner ที่เข้มแข็งค่ะ นั่นก็คือสถาบัน KAERI นะคะ ซึ่งได้ลงทุนด้านเทคโนโลยี ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐบาลเกาหลีนะคะ ซึ่งรัฐบาลเกาหลีลงทุนด้วยนะคะ เพียงแค่ 4 บริษัทเท่านั้นนะคะ ก็มี Samsung Hyundai LG และบริษัทที่ 4 ก็คือ Atomy ค่ะ ในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ นอกจากนี้นะคะ บริษัทโคมาค่ะ โคมานะคะ มีเทคโนโลยีการหมักการสกัดสมุนไพรสดนะคะ และเป็นผู้ที่ผลิตให้กับแบรนด์ชั้นนำทั่วโลก ODM OEM ค่ะ นอกจากนี้นะคะ Partner Company ของเรานะคะ ยังลงทุนทั้งเงินและเทคโนโลยีด้วย ที่สำคัญเราจึงได้มาซึ่ง Absolute Price Absolute Quality ค่ะ บางคนสงสัย เอ๊ะ ทำไมราคาถึงไม่แพงอ่ะ คุณภาพดีหรือเปล่า อันนี้ไม่ต้องสงสัยค่ะ คุณดูละกัน เทคโนโลยี เป็นงบประมาณของประเทศเกาหลีค่ะ ส่วนผู้ผลิตคือบริษัทโคม่า เป็นโรงงานยักษ์ใหญ่1ใน3ของโลก ที่ผลิตให้กับแบรนด์เคาน์เตอร์ แบรนด์ดังๆ ทั่วโลกค่ะ เครื่องจักรมีอยู่แล้วไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคะ เทคโนโลยีก็ ไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มค่ะ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่า แค่ขายอย่างเดียวนะคะ ออกสู่ตลาดโลกค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นอาหารเสริมค่ะของ Atomy หนึ่งในอาหารเสริมของ Atomy นะคะ ซึ่งมีมากมาย ตัวนี้มีชื่อว่า Hemohim ค่ะ ขายนะคะเป็นอันดับหนึ่งในบรรดาธุรกิจขายตรงนะคะ ทั้งหมด 5 ปีซ้อนแล้วนะคะ ยอดขายอันดับหนึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทอื่นค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นเซตที่ออกใหม่มาไม่นานนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า Atomy Absolute Skincare ค่ะ เป็นนวัตกรรม De-aging นะคะ หรือว่าย้อนอายุผิวค่ะ ตัวนี้นะคะติดอันดับ 3 ในธุรกิจขายตรงค่ะ นี่ขนาดเพิ่งออกวางขายนะคะ นี่ค่ะ มีเซตต่างๆมากมายเลยนะคะ นี่คือเซต Absolute ค่ะสำหรับคนที่มีอายุที่ 50 นะคะ หรือว่า 35 อัพนะคะ ก็ควรที่จะเริ่มใช้เซตนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเห็นผลเร็วมาก แล้วก็อนูเล็กมากจริงๆนะคะ ได้รับการรับรองมากมายเลยนะ โดยเฉพาะคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆใช้เลยค่ะ ตัวนี้เป็น The Fame นะคะสำหรับคนที่อายุสัก 30-35 นะคะ ก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็มีอีกหลายเซตเลยสำหรับวัยรุ่นนะคะสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่าย ส่วนแปรงสีฟันค่ะ ตัวนี้ได้รับสัญลักษณ์ Glow Has นะคะ ขายกันวินาทีต่อวินาทีเลยนะคะ 1 วินาทีต่อ 1 ด้ามเลยค่ะ มาดูอัตราการคืนสินค้ากันนะคะ แค่ 0.19% ซึ่งต่ำมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสินค้าตัวมี่ซื้อไปใช้ไม่ชอบ คืนได้นะคะ ตามเงื่อนไขของบริษัทค่ะ นี่ก็คือบริษัท Atomy นะคะ ที่สำคัญได้รับตราสัญลักษณ์ CCM ค่ะ ซึ่งมาจาก สถาบัน Fair Trade Commission and Korea Customer Agency นะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งที่แยกออกมาจากสคบนะคะ จะให้สัญลักษณ์นี้กับสินค้าที่ทำประโยชน์เพื่อผู้บริโภคเท่านั้นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะมาดูตรงนี้เลย จะได้ บริษัทมีบริษัทเป็นบริษัทขายตรงนะคะ บริษัทเดียวบริษัทแรกนะตอนนี้นะคะ ตอนนี้ปี 2019 ที่ได้รับสัญลักษณ์ CCM ค่ะของเกาหลี ซึ่งใครๆนะคะที่เกาหลีก็รู้จักกันดีว่าใครได้รับสัญลักษณ์นี้แสดงว่าดีจริง เขาทำเพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคจริงๆนะคะ เขายึด ประโยชน์ของผู้บริโภคเป็นศูนย์กลางนะคะ ใช้แล้วปลอดภัยนะคะ ราคา สบายกระเป๋าว่างั้นเถอะนะคะ โอเค วันนี้นะคะ Atomy ประกาศละค่ะว่า Atomy จะเป็นผู้นำในการสร้างวัฒนธรรมที่ดีงามของธุรกิจขายตรงค่ะ โดยการรักษาวัฒนธรรมแห่งการรักษากฎระเบียบนะคะ วันนี้ใครสนใจนะคะ ในตัวสินค้าต้องสมัครเป็นสมาชิกค่ะ สมัครฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ไลน์ข้างล่างนี้นะคะ สมัครฟรีค่ะ ไม่มีรักษายอดนะคะ โดยเราจะแบ่งเป็นสมาชิกผู้บริโภค สมาชิกนักธุรกิจ สำหรับผู้ที่สนใจแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ว่าต้องการสมัครสมาชิกกดที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ